ต้องอา hardcore back นะครับผมจะมาเล่าเรื่อง zombie ใน การมันจะออกออกซิเจนเฮ้ยมันจะโรคระบาดหรือว่าเรียกว่าอะไร นะโรคระบาดกับ ปรสิตนะครับปรสิตเกิดขึ้นมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ครับเดี๋ยว ฮะ zombie จะ ไม่ฝึกเลยนะครับมันจะ ต้อง นี่ครับ นี่ครับ zombie นะครับ นี่ zombie ถ้าใครเคยเล่นเกม Walking Dead อะไรเนี่ยรู้เรื่องนะครับผมไม่ดีนะครับขอโทษขออภัยด้วย นะครับถ้าใครเล่น ตัวนี้ครับ นี่ครับ zombie ใครไม่เคยดู Walking Dead หรือเกมนะครับจะรู้เรื่อง zombie จับเหม็นมันจะอานะครับถ้าใครไม่รู้นะครับไปดูได้นะครับ นี่ครับมันจะยิงปืนใช้อาวุธใช้ปืนครับ ทูมไปช็อตเฮดบาทเลย ยิงแบะ ครับ zombie เนี่ยไงใช้ไม้ใช้อาวุธนะครับ เฮ้ยไม่ตายเลย ต้องใช้ เท่านั้น เอื้อ sniper เอื้อเอื้อ เดี๋ยวออกซิเจน กลับ ครับ zombie จะมีเยอะนะครับ The Walking Dead เกม มันจะ ป่าครับ หนูเป็นป่าเขาฝึกวิธีแล้วมันก็ออกมาได้และทำโดนกัดแล้วก็ตายนะครับ โดนกัดแล้วก็ตายเราต้องหาชีวิตได้ มันอยู่ในป่านะครับ มันเลยครับ Walking Dead ภาคเนี่ยภาคแรกนะภาคดี ดีโดนจับใช่ปะไอ้ลูกคนนั้นมันโดนโจรใช่ปะเนี่ยเจอ zombie เลยครับเออวิธีครับเราต้องหาชีวิตรอดในแข่งในเคนนี่เนี่ยผมไม่เคยดู The Walking Dead ภาคนี้ ไม่ใช่เกม โอ้ เรือฟันหัวก็ได้นะคะฟันอะไรก็ได้เรื่องของนาย ของคุณ เอื้อตาย zombie ต้องใช้อาวุธ ใช้ก้อนหินโอ้โห โดน อือ เฮ้ยเจ้าบอยอย่ามา เฮ้ยดูดิเฮ้ย ตา แหละ เออโดน เอื้อตายเอ้ยเอ้ย จะถือบ่ เออ เอออย่า นะครับ ในเกมอื่นคุณผู้ชม ครับเจอกันบ้านหน้าครับ ผมก็เล่าเรื่องให้ดูผมได้แค่นี้ครับสวัสดีครับ